สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะฮะในช่วง MrIseeyou วันนี้เราก็อยู่ในเกมโยกังใช่ ก็นานๆถึงจะมาทีนะครับ มาครั้งนี้ก็เดินตลาดอีกแล้วนะครับ เพราะไม่มีอะไรจะทำสักเท่าไหร่นะครับก็ก็ประมาณว่า เรากว่าจะเลิกงงเลิกงานกว่าจะแบบ มีหลายอย่างที่ต้องทำนะช่วงนี้ปลูกผัก นะครับ ถ้าใครเป็นเพื่อนผมใน Facebook ก็น่าจะเจอกันใช่ นะครับผม ก็ เดินตลาดวันนี้ อุ้ยของร้อยสี่สิบมันขายเยอะขึ้นใช่ไหม ราคาก็ตึงมืออยู่นะ เพราะว่ามันไม่ drop ง่ายอย่างที่คิดนะครับ นานๆถึงจะ drop ที ก็ยังดีนะครับผม ตลาดจะได้ตื่นตุงตื่นเต้นบ้าง ราคามันก็จะได้แบบ อืม ลงมาเองแหละตามกาลเวลานะครับ เซ็ตร้อยห้าสิบ สิ่งที่ผมต้องการก็น่าจะร้อยห้าสิบแล้วนะ แต่ยังไม่รีบนะครับ ยังไม่รีบตอนนี้นะครับ เพราะว่าสองเวลของร้อยห้าสิบนี่อย่างนาน กว่าจะถึงนะครับ ร้อยสี่สิบเมยูจิ ไหนจะค่าบวกอีกนะครับ ตีหินบวกน่าจะยับเยินยู่ยี่ นะครับผม ก็วันนี้เรามาเดินตลาด กันพอเป็นกระแสที่เราห่างหายไปสำหรับการเข้ามาเดินตลาด เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้าเดเข้าเกมอะนะครับ ขนาดลงวอลบางทีผมผมยังไม่ได้ลงเลยทั้งๆช่วงช่วงนี้มีกิจกรรมวอลเนี่ยของรางวัลสองเท่านะครับ วันนี้ซีซั่นสองน่าสนใจนะครับ น่าสนใจสิ ของฟูเท่าไหร่แล้วเนี่ยคันห้าโอ้เก้าพัน แหวนวงละพันสองเลยเหรอแหวนโอ้โหหน้าฟาร์มว่ะ มันใช่เหรอทำไมมันแพงจังอะ แหวนเรียบร้อยทำไมแพงจังอะ แหวนเรียบร้อยพันสองเราต้องหาแหวนเซียนหนึ่งแล้วว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่เราต้องเปรียบเทียบความคุ้มค่ากันหน่อย นะครับ เพื่อเพื่อมันจะมีคำว่า อะไรอะ เอ่อเวลร้อยแค่ทางผ่าน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ มันมันไม่เชิงว่าเร็วมากหรอกแต่มันหน่วงหน่วงนิดนึงในช่วงแบบร้อยเก้า นะร้อยแปดร้อยเก้า กว่าถึงร้อยสิบมันหน่วงหน่วงพอร้อยสิบแล้วมันก็จะไวอีกนะครับไปช้าอีกทีร้อยสิบเก้า ร้อยสิบแปดสิบเก้าเป็นเรื่องปกติที่เราคิดไปเองบางทีอะเพราะว่าเรายังอยู่ในจุดจุดเดิมที่เราเวลอยู่ไง อะไรเนี่ยหนึ่งสลึงอ้าวบักอีกแล้ว นะครับประมวลผลไม่ทันราคาเลยไม่ขึ้นเหลือหนึ่งสลึงซะงั้น อาวุธบวกเจ็ด บวกหกบวกเจ็ดกันเหรอ เฮ้ยมีบวกเก้าด้วยเฮ้ยหูเอาเรื่องว่ะ เรื่องว่ะข้างละหมื่น ข้างละหมื่นเองเหรอ บวกเก้า มันน่าจะฟูแหละนะแต่ภาพมาไม่ทันของผมโอเคมาแล้ว เดี๋ยวเรารอไอเทมนะครับ เอ่อไอเทมเปลี่ยนทลายเป็นปีศาจปีศาจเป็นทลาย มาตอนไหนยังไม่รู้เลย เออน่าจะอีกยาวกว่าจะมา เอ้ภาพมาไม่ทันอีก option มาไม่ทันมันหน่วงเปินนี้เลยวะ ไม่ได้เข้านานนะครับ เดินตลาดเนี่ย เกมก็ เข้าแบบกระปิดกระปอยเข้าถึงออก option มาบ้างไม่มาบ้าง ฟ้ากำเนิดราคาสามร้อยนี่ลงแล้วนะฟ้ากำเนิด ของหมอร้อยยี่สิบทำฟูทลายว่ะ หมอไม่ฮิวว่ะ โอ้โหสร้อยยันเซียนสีว่ะโอ้เรื่อง สร้อยเซียนสี เซียนสามกูยังใส่ไม่ทุกตัวเลย สามพันกว่าเอ็ม เอาจริงๆนะช่วงนี้แบบถ้าเราฟาร์มเนี่ยผมว่าเราเอาของขายเนี่ยก็น่าจะดึงจับต้องพวกประดงประดับอะไรได้นะผมมองว่า คือมันมันใช้วิธีการเก็บแบบเก็บเล็กผสมน้อยอ่ะเราไม่ใช่แบบ พรวดเดียวอะไรเงี้ยเอ้าบวกแปดหนึ่งหมื่น อีรองเท้าหนึ่งพันกันสิบสี่ว่ะ ยะละกะ เฮ้ยนี่ของจริงว่ะเซตรุนแรงเนี่ยตีแรงนะสำหรับคาเล็กๆนี่ คาใหญ่ๆมันตีไม่เข้าเป็นเรื่องปกติครับ ประดับล้วนโอ้โห เฮ้ย ถามจริง อ๋อเออมันตั้งร้านขายได้นะเราลืมไปว่าแม่งสี่หมื่นกว่า เอาเรื่อง หมอกูอยากใส่หูอันนี้ ถ้าไม่นั้นก็ต้องหูความดี เอาจริงๆหูความดีก็ได้นะ <laughs> เอองบน้อยเอาเราเราเราแค่ร้านเอออย่าไปคิดมาก เนี่ย อันนี้ไว้ให้ตัวบูใส่เถอะ ชอบตรงบวกค่าพลังชีวิตจังเลยวะ สร้อยเหรอโอ้โหป้องกัน ก็ได้แต่มอง โอ้โห รวยว่ะ ตัวละครตัวนี้มันรวยว่ะ อืม option สวย รุ่นยี่ห้าสอง วิสอง อันนี้สาย skill เราดูสาย skill สัตว์เลี้ยง เออ สัตว์เลี้ยงใส่ได้ห้า option บางคนงง บางคนยังไม่รู้ เออ นะครับ สัตว์เลี้ยงใส่ได้ห้า option มันอย่างละสองก้อน ชนิดละสองก้อนเท่านั้น ใส่เกินกว่านั้นไม่ได้นะครับ อันนี้สวยนะครับ รุนแรงตีแรง ใช้ skill อยู่แล้ว เจ้าของใช้ skill สัตว์เลี้ยงใช้ skill โจมวิสองก้อน อ่า แล้วก็โจมตีหนึ่งก้อน อย่างนี้สวย สวยงามนะ option ถือว่าสวย คลุมบวกสิบ ทำไมราคาสูงจังอะ เอจีเหรอ กระบี่บวกเก้า ร้อยสี่สิบ อืม อย่างเถื่อน เฮ้ย ไม่เดินตลาดนานมันเริ่มมีของบวกแปดบวกเก้าขายในตลาดว่ะ อ๋อ เออ มัน มันเพิ่ม max ของการถือเงินในตัวนี่หว่า ลืมไป มันเลยทำให้ของพวกนี้สามารถขายได้ในราคาสูงได้ เออ เกาะร้อยห้าสิบบวกหกถึงบวกแปดอ๋อจ้ะอัปปะเจ้าวะ เฮ้ย ใจเย็นบอย ขึ้นร้อยห้าสิบค่อยหายยังทัน เออ กว่าจะร้อยห้าสิบเหลืออีกสองเวลก่อนธนู สุ่มประดับเซียนหก สามพันกว่า กลัวได้วะ มึง มันมัน มัน มึง <laughs> มันมีขั้นต่ำอะไรเนี่ย ขั้นต่ำคือคัสไหนวะ ไอ้กล่องนี้ ขั้นต่ำคือของคัสไหนอะ จันทราทอแสงนี่ขั้นต่ำของคัสไหนวะ เออ เดี๋ยวผมต้องไปสืบก่อน ปานูหูดรอปง่ายขนาดนั้น เหลือห้าพันแล้วครับ เหลือห้าพัน เขา drop ง่ายยัง ทำไมเรา drop อะไรไม่รู้ กิ๊กก๊อก ไก่กาปลากระป๋อง มันชอบ มันสวยงามตรงที่แบบตีตีพินจริงๆเลย ตีพินนี่สวยงามจริงๆเลย ตั้งร้านเนี่ย ไอ้ปานูอีกแล้ววะ เฮ้ย ทำไมคนอื่นเขา drop ดีจังวะ อันนี้น่าจะสายลง สายลงดันเซียน เราดูจากหยกดำ หยกดำไม่น่าจะแยกเล่นนะครับ แยกเล่นคือได้ยากมาก ถ้าลงดันเซียนง่ายกว่านะครับ ลงดันเซียนง่ายกว่าหยกดำ เฮ้ย ปานนูเซียนสองมันขายกันเยอะจังอะ เฮ้ยนี่ร้านนี้มันขายห้าร้อยเหรอ โดนดึงไปแล้วเนี่ย มึงอย่าบอกมึงขายผิดขายห้าร้อยเอ็มแบบตาลายนะ ของบวกเจ็ดคลาสห้าในตลาดมันจะเยอะ เพราะว่ามันมีไอ้ภารกิจเสียเสียเสียเอ็มไง ใช่ไหม เสียเอ็มเพื่อรับของบวกเจ็ด ชุดเอ้ยบวกบวกบวกแปดบวกแปด ชุดบวกแปดโอ้โหของบวกแปดบวกเจ็ด ในตลาดมันมีล้นหลามว่ะ คุมนักสัตว์กระต่าย ของร้อยยี่สิบตัวสองร้อยอ่ะ มัน drop ในฝึกฝนไง แหวนจ้าวงละพันเฮ้ยของเวลร้อยประดับเวลร้อยแหวนเนี่ยรู้สึกว่าราคามันขึ้นดีว่ะ วงละพันมันน่าไปฟาร์มแล้วแหละ ชีวิตเรามันมันน่าจะสิงสถิตในบูรพาแหละ เพราะว่าวันนั้นเราเราได้แหวนเนาะ อืม คืออย่างน้อยเราก็สายขี้เกียจขี้เกียจเข้าออกไง เข้าไปแล้วก็ดองอยู่ทั้งวันเลย เฮ้ยได้อยู่ เดี๋ยวนะโซนโซนหน้าเมืองเรายังไม่ไป เออเราแบบ ต้องส่องดูอะไรหลายๆอย่าง นี่ของแบบ ธรรมดาธรรมดา ของช็อปใช่ไหม ค่าประสบการณ์ค่าพิชิตเงิน drop สามสิบวันเพิ่ม drop ด้วย มันคุ้มแล้วถ้ามัน drop อะ <laughs> drop ดีอะ drop ดีมีผลกับคนตีกดยาแล้วก็ตีมอนตีมอน damage สุดท้ายเปล่า ส่วนคนอื่นในตี้ถ้าไม่ตีคนสุดท้ายก็ เฮ้ยถ้าคนอื่นตีคนสุดท้ายก็คือจบ ไม่ drop ตาม buff เหรอ สมมุตินะอันนี้เราคิดเล่นๆมันเป็นมันเป็นไม่ได้ก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าคนรับ quest กับคนไม่รับ quest เออคน คนรับ quest ตียังไงก็ไม่ drop เพราะว่าคน damage สุดท้ายก็คือ คนอื่นที่ไม่ไม่รับ quest อะไรประมาณนี้ ได้ป่ะ แต่ว่ามันก็คำนวณจาก damage เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น damage ของใครด้วยใช่ไหม อัตราการ drop เออ อันนี้หมาเดิมๆเนาะ หกพัน หกพันฟูทลายห้าสวยนะ ราคาไม่จุกไป เก้าพัน ตอนหาแล้วไม่เจอ ดูดิครับ สองพันห้า อื้อหือ บอย ตอนหาแล้วไม่มีเจอ งูขั้นสูง ทวนสุสาน แขนธนูสุสาน อันนี้สุสานที่เขาสุ่มเก่าไว้ใช่ไหม ตึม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 โอ้โหสามเงียบเชียบ ของที่ต้องการไม่ค่อยมีในตลาด ของที่เราต้องการอะนะ เราไม่ต้องการแต่คนอื่นอาจจะต้องการก็เป็นไปได้ ใช่ บอทเจ็ดวันเท่าไหร่ได้สองร้อยกว่า สองร้อยกว่าดอกไอเทมขายไปแล้วกี่ชิ้น แปดตัว สี่พันห้า รับโนมะ บวกหกถึงแปด คุ้มบวกสิบหายาก หายากไม่จำเป็น แค่บวกสิบก็พออ่ะ เออ ขอแค่แบบตรงความต้องการอ่ะ ปานตรงความต้องการและบวกสิบก็พอ สำหรับผมนะ เน้นใช้งานไม่เน้นสวยงาม เพราะว่าสิ่งที่ใช้อยู่เราจะใช้ยาว พอตัวตัวนี้ไม่ใช้ พอเราดันตัวใหม่ตัวอื่นใช้ต่อ เออ ประมาณนั้นนะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยใช่ไหม ส่วนข้างหลังนี้เป็นเซตใช่ปะ เออสุสานมันโผล่มาเยอะจังวะ ไม่ใช่เขาลงกันจน drop สุสานอีกแล้วเหรอ สุสานหมอสามชิ้นล่างราคาสูงอยู่นะ ชิ้นละพันเลยเนาะ เทสุสานขายยกคลัง ชิ้นละสามร้อย ชิ้นละสองร้อยได้ไหม สองร้อย ชิ้นละสองร้อยยกคลัง คละอาชีพ ยกคลังบ้าอะไรมีเจ็ดสิบกว่าชิ้น โอเค เรากลับมาที่เดิมนะครับ จบตรงนี้ดีกว่านะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผม วันนี้ก็เพลิดเพลินนะครับ สิ่งที่เพลินก็คือแม่งประดับ ขายยันเซียนสี่ใช่ไหม เซียนห้า ขายในตลาด โคตรเดือดนะครับผม ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ไปละ เตรียมตัวไปทำงานเนี่ยใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว